สวัสดีค่ะ ทบทวนลายขอเจ้าฟ้าผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ ราคาโปร 1,999 บาท ส่งฟรีพร้อมกับอาบน้ำยาถึงบ้านคุณผู้ชมเลย เป็นเบอร์ที่เหลือจากวันที่ 6 ค่ะ เป็น 04 05 06 07 08 นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้กดติดตาม ใครที่เพิ่งเข้ามาชม ก็สามารถดูได้ว่าเหลือผืนไหนนะคะ เป็นลายขอเจ้าฟ้า ลายพระราชทานที่เบอร์ 04 นี้ เป็นลายขอเจ้าฟ้าประยุกต์ค่ะ ก็ทอได้สวยงามทอ3ตะกอทั้งหมดเลยนะคะ ย้อมสีเคมีทั้งหมดนี้ให้คุณผู้ชมได้เลือกค่ะ เพราะว่าไกด์แพทบอกเลยค่ะว่า 1-3 นี้เหมากันไปแล้วค่ะ สีเขียวเหนียวซับนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ไม่กดติดตามจะไม่ได้ชมช้อปปิ้งทันเขา ใครที่กดติดตามก็จะช้อปปิ้งทันนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนคุณผู้ชมจะเอาเวลาที่ว่าง แต่บางทีผ้าไหมก็จะไม่รออยู่นะคะ มันนี้คือเป็นเบอร์ 05 เป็นลายขอเจ้าฟ้าประยุกต์สวยเช่นเดียวกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ ทอได้สวยเลือกมาโดยไกด์แพทแล้วจ้า 3 ตะกอย้อมสีเคมีขนาด1คูณ2เมตรทุกผืนเลยจ้ะ และต่อไปเป็นเบอร์ 6 สีดำค่ะ เป็นลายขอเจ้าฟ้าสีดำที่ไกด์แพทเห็นแล้วสวยมากค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเตะตาต้องใจคุณผู้ชมท่านใดที่อยากได้ลายขอเจ้าฟ้าที่ถูกต้องตามกระบวนการการทอแบบต้นฉบับลายขอเจ้าฟ้านะคะ สนใจอยากได้ก็ทักมาค่ะ 1,999 บาทโปรโมชั่นนะ ฟรีอาบน้ำยา แล้วก็ส่งถึงบ้านท่านด้วย เพราะฉะนั้นใครช้านี้ไม่ทันนะคะ โปรสุดท้ายเลยนะคะ และต่อไปจะเป็นสีสันสดใสค่ะสำหรับท่านที่ชอบผ้าไหมลายสีสดๆแบบนี้เป็นบานเย็นค่ะ ขอเจ้าฟ้าประยุกต์ค่ะ สวยดีเหมือนกันนะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากัน กดถูกใจในคลิปนี้ให้หน่อยราคาเท่ากันหมดค่ะ 1,999 บาทจ้า เบอร์ 7 นะคะ 07 แล้วก็เรามาเปรียบเทียบนะคะสำหรับสีจริงจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเปรียบเทียบอีกผืนหนึ่งผืนสุดท้าย 08 สีจะใกล้เคียงกันแต่ว่าถ่ายทำจะไม่เหมือน แต่ว่าสีจริงของ 07 08 จะใกล้เคียงกันมากที่สุด เพราะฉะนั้นตอนนี้ดู 07 นะคะว่าถ้าคุณผู้ชมชอบ 07 ก็ผืนนี้เลย สวยดีสดใส ค่ะ 08 จริงๆแล้วสีใกล้เคียงแต่ว่าถ่ายทำแล้วมันจะออกแดงแต่จริงๆไม่ใช่สีแดงค่ะ เป็นบานเย็นเหมือนเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ราคาเท่ากันนะจ๊ะ 1,999 บาท รวมส่งอาบน้ำยารีดสวยงามนำไปนุ่งเลยแหละค่ะ สีจริงจะประมาณนี้ค่ะ ไม่ใช่สีแดงนะคะ เป็นบานเย็นค่ะ สนใจติดต่อ 0812571709 0812571709 1,999 บาท ส่งฟรีพร้อมอาบน้ำยาผ้าไหมรีดสวยงาม ส่งถึงบ้านท่านรีบโทรมาไม่ซื้อกดถูกใจให้ด้วยจ้า